สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่ด้วยกันในเกมฟรีอีกแล้วนะครับ และเกมนี้ก็คือ Overcooked 2 นั่นเองนะครับ ใครไม่อยากพลาดเกมฟรีนะครับ ก็อย่าลืม Subscribe กันไว้นะครับผม วันนี้นะครับเราไม่ได้มาคนเดียวนะครับ เรามาพร้อมกับ
ตามตีสตอรี่
เย้ นี่เดี๋ยวเราลองเล่นด่านหนึ่งขีดหนึ่งกันก่อนนะครับ
อีกแล้วเหรอหนึ่งขีดสองไม่ได้เหรอ
อืมหนึ่งขีดหนึ่งก่อนแล้ว ตัวของผมจะเป็นแดคูล่าสีน้ำเงินอยู่ทางซ้ายนะครับ ของมิวจะเป็นผีสีแดงอยู่ทางขวานะครับ
แค่
โอเค
ไป
ออเดอร์มาแล้วเชฟ ปลาสอง ปลาสอง
ออเดอร์ออเดอร์อยู่ข้างบนเหรอ
ออเดอร์อยู่ซ้ายบนนะครับ
โอเคค่ะไปค่ะ
ไป ปลา ปลา แซลมอนสอง
เชิญรับประทานได้เลยฮะ
เอากุ้ง กุ้ง กุ้ง
เชิญรับประทานได้เลยฮะอ่ะกุ้งกุ้งเอาแล้วทำไมไม่หั่นเองวะ
<laughs> เชฟเอากุ้งไป
มิวเป็นสายเสิร์ฟค่ะเป็นเป็นแผนกเสิร์ฟ เสิร์ฟ
เอ่อ เอาอะไรอีก ปลา ปลาปลา
ไม่รู้อะโยนอะไรมาให้ก็เสิร์ฟหมดอะ
ปลา ปลาเสิร์ฟ ปลาเสิร์ฟ กุ้งด้วย กุ้งกุ้งกุ้ง
กุ้ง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 โอ๊ยทำไมมันติดมุมอะ
<laughs> เชฟเอากุ้งมาเชฟ
เดินติดมุมอะ
เชฟ
เอาไป
<laughs>
เอาเอานี่จานเอ้ยทำไมกุ้งมัน
กุ้งตกพื้นแล้วก็ให้ให้ลูกค้ากิน
เอ้า เอ้าอะไรวะเนี่ยอันนี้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 คือแล้วโอ๊ยอะไรอ่ะ
เชฟเชฟรีบเสิร์ฟเร็ว ลูกค้าหิวแล้ว
โอเค
<laughs>
นี่เดินเหยียบกุ้งไปมาด้วยนะ
เดินเหยียบกุ้ง
โอ๊ย เร็ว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 จะเอาสี่ดาว
มา กุ้ง กุ้งเชฟ
โอ๊ย
กุ้ง กุ้ง
รอแป๊บ
กุ้ง <laughs> เอา
โอ๊ยกุ้งกุ้ง
<laughs> กุ้งหลุดมือ
ต้องใส่จานก่อนนะแล้วค่อยเสิร์ฟ
ใช่แล้ว เอาปลา
ไป
ปลา ปลากุ้งกุ้ง
ออกไป
กุ้ง เอาอะไรอีก
โอ๊ยโอ๊ย
เชฟเสิร์ฟเร็ว เชฟ
ค่ะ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 
ลูกค้ามาเยอะแล้ว ลูกค้าต่อแถวแล้ว
เอ้าไม่ได้เหรอเอ้า
ลูกค้าเข้ามารอในครัวแล้วเชฟ
เราต้องใส่จานก่อน
เดี๋ยว
โอ๊ยหมดยังหมดยังนี่
ปลา ปลา ไม่เอากุ้งแล้ว ไม่เอากุ้ง
เอ้าก็ไม่ก็ส่งอะไรมาก็นั่นแหละ
<laughs> เชฟไม่ดูออเดอร์เลย
ไม่ได้ดูอย่างอื่นเลยเนี่ยไม่ได้ดูอะไรเลยเนี่ยอะไรอีกบ้างเนี่ย
เอาเอาปลาไปก่อนเอาปลาไปก่อน
เอากุ้ยไหมคะเอาไปค่ะเอาไปค่ะ โอ๊ย มันเดินยากเหมือนนะ
ไม่ยากหรอก
ไปค่ะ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 
เออ เชฟเชฟ
ไป
เอาปลาไปเสิร์ฟก่อนปลา
ออกไป
ปลากุ้งปลา
ปลากุ้ง ปลาโอ้ยโอ้ยมันหยิบยากอะโอ้ยทำไงดีอะโอ้ย
นั่นน่ะ กุ้ง กุ้งเสร็จแล้วอ่ะ
โอ้ เอากุ้ง
<laughs>
โอ๊ยโอ๊ยก็ก็
มีปลาปลาอยู่ข้างบนอันนึง
โอ๊ยจ้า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 โอ๊ยโอ๊ยอะไรอ่ะโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยทำไงดีโอ๊ยทำไงดีโอ๊ย
<laughs> เชฟลูกค้าหิวแล้วเชฟ
งงงง อะไรอีก นี่
<laughs>
คะแนนเต็มเท่าไหร่อ่ะ
สองพันหก
ทำยังไงให้มันได้สองพันหกอ่ะ
ต้องเล่นสี่คนแล้วล่ะ
เออถ้าเกิดเพื่อนๆทางบ้านมีกันครบสี่คนก็เล่นได้นะเนี่ย
เออ
น่าจะสนุกนะ
ได้
จริงๆอันนี้คือมันจะต้องผ่านทีละด่านนะทุกคนก็คือตั้งแต่หนึ่งขีดหนึ่งหนึ่งขีดสองไปเรื่อยๆจนหกด่านใช่ไหม
ใช่
แล้วมันก็จะขึ้นด่านที่สอง
ใช่แล้ว
แต่อันเนี้ยคือเราเล่นจบแล้ว
เราเล่นไปละไกลแล้ว เราจบแล้ว
ใช่ ใช่เราก็เลยแบบมาเลือก
เลือกด่านใดก็ได้
เออมาเลือกด่านเล่นให้เพื่อนๆดูกันว่าเกมนี้มันเป็นยังไง
ใช่ นี่เรามาหนองน้ำพิษ <laughs> หนองน้ำเน่า
<laughs> คอหงอ่ะ
โอ้โห
<laughs> เอาไม่ใช่แบบนี้เขาใส่แล้วเหรอ
ไม่ใช่เดี๋ยวนี้เขาใส่แล้ว เดี๋ยวเอ่อเดี๋ยวนะ
อะไรอ่ะให้ทำอะไรอ่ะ
มันกับ
นี่อะไรเนี่ยผักกาดเหรอ
เอ่ออันนี้อันนี้ เอา เอาเตาเตาไป
ให้ทำอะไรนี่ ผักกาดผักกาดเอามาไว้ทำไมวะ
ผักกาดส่งมา เออ
เอาแล้วไงอ่ะ
แล้วก็มะเขือส่งมา
อ๋อ
หั่นด้วย
อ้าวอ้าวตัวเองไม่มีมีดเหรอ
<laughs> มี แต่ว่า เดี๋ยวนะ เอา เอาไก่ไปต้ม เอาไก่ไป
งงอ่ะงงอ่ะ
หั่นด้วย หั่น หั่น เอาผักมา ผัก ผักหั่นแล้วก็ส่งมา
แล้วนี่ให้ทำอะไรอ่ะ
อันนี้ก็
โยนไปไหนอ่ะ
ส่งเอ้ยโยนมันส่งมานี่ ส่งมานี่
ส่งมานี่อ๋อ
เออนี่ อ่า
แล้วไงอ่ะ
เอาคืนไป
อ่ะเอาไปอยากเอาอะไรเข้าไปอยากกินอยากกินกินไป
เดี๋ยว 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 เออ
ไก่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 เสร็จแล้วไก่เสร็จแล้วอุ้ยเรือจะแยกจากกันแล้วเรือ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เอา
จะแยกจากกัน
ไก่ไก่คาไว้ก่อน ไก่ ไก่รอไว้ก่อน เออใส่จานมาใส่จานมา
เอาทำไงอ่ะทำไงอ่ะ
รอ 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 รอ
อุ้ยเอา
เดี๋ยวนะ ไม่มีจาน เอ่อเดี๋ยวนะ
อ้าว
ล้างจานให้ด้วย
อ้าว
แล้วนี่ไงอ่ะ
เอาได้
อันนี้ อ้วนเด้อฮ่า
อุ้ย <laughs> จะหวานเนี่ย
เอาจานไปล้าง จานไปล้างเออเดี๋ยว
โอเคเอามาสิเอามาสิ
อันนี้ อ่า ไก่มา ไก่มาเสิร์ฟ เอาผัก ผัก เอาจานเปล่ามา จานเปล่ามา
โอเคโอเคโอเค เอามาเอามาเอามาสิ
เอ่อ เอาอะไรอีก เอาอะไรอีก เอ่อ
โอ้ยล้างจานแป๊บ
ไก่ไก่ ไก่ ไก่
ไก่ไม่ได้อยู่กับฉัน
นี่ เอาไป
โอเค โอ้ยยากอ่ะอันเนี้ยอันเนี้ยยากมากเลยนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs>
เอาจานไหมจานไหม
เอาจาน เอาจาน เอาจาน
แล้วไปยังไงอ่ะ
รอ รอ รอ
เฟี้ยงจานได้หรอ
เฟี้ยงจานไม่ได้ เดี๋ยวจานแตก
ด่านนี้ไม่ให้เฟี้ยงอะไรเลยเหรอไหนลองเฟี้ยง
เฟี้ยงของได้ เฟี้ยงจานไม่ได้
เออไม่ได้จริง วิไก่สุกแล้วไก่สุกแล้วไก่สุกแล้ว
ไก่สุกแล้วเอาใส่จานแล้วก็เอามา
นี่ในระหว่างนี้เราจะหั่นผักรอดีกว่านะ น่าจะเป็นประโยชน์
เอ่ออันนี้สลัดนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวไก่ใส่
อ้าวผักโยนได้ใช่ไหม
เอ่อผักโยนได้
โอเคล้างจานให้ก่อนนี่ระหว่างนี้ก็คือเป็นช่วงเวลาที่แบบ
เอาไก่ไปเอามันไป
เป็นช่วงเวลาที่เราแบบไอ้นี่ไง
แล้วก็เอามันไป
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยไม่หยิบจานไปแล้ว
เอา <laughs> ไม่บอก
ทำยังไงต่อวะ หั่นถั่ว ทอดถั่วหั่นไก่ทอดไก่ แต่นี้ยากจริงอ่ะ
<laughs> ทำไมมันต้องรอนานขนาดนี้ด้วยนะ
นั่นดิ
เอาจานไหมจานล้างจานล้าง
เอาไป เอามันทอดเสร็จแล้วมันทอดมันทอดหยิบมันทอดไปหน่อย
อ่ามันทอดมาแล้วมันทอดมาแล้ว
เอาไก่ทอดมาแล้วหยิบไก่ทอดไปหน่อย
เอาไก่ทอดไก่ทอดเอาเอาจานมาด้วยจานด้วยจานจานมา
เอามาคืนด้วย วุ่นวายจังวะ
เออเอามันอีกเอามันเอามันมาเอามันมามันทอดยัง
เอาตะแกรงขึ้น ยัง
ทอดมันเลยทอดมันทอดมัน
ส่งของมาดิจะได้หั่น
นั่นน่ะมันอยู่นู่นน่ะ
มีอยู่อันเดียวเองอะ
ก็ใช้อันเดียว
ส่งมาอันเดียวเองอะ
เอาอันนี้ไปอีก
มันยากว่ะ
<laughs>
เฮ้ยจะชิดกันยัง
อ่านี่ไปอีก
อันนี้ยากจริงทุกคน คือแบบต้องวางแผนดีๆอะ
เออเออเออ ลงมาเร็วลงมาเร็ว
<laughs> ระวังตกระวังตก
เอามันมา
เอาอะไรเอาอะไร
เอาเอาผักมาผักผัก เอาเอาผักมาอย่างเดียว
โอ้ยไม่ทันแล้ว
ผักมาอย่างเดียวผักอย่างเดียว
ส่งไปแล้วไง
ผักอย่างเดียวอีกอันนึงอ่ะ
โอ้ยจะไหม้หมดแล้วนี่ โอ้ไฟไหม้
เดี๋ยวมันไหม้แล้ว
ทำยังไงอะทำยังไงไฟไหม้ไฟไหม้ทำยังไงทำยังไง
เอาเอาเอา
ทำยังไง
ทำยังไงอันนี้
แย่แล้ว
อันนี้อยู่นี่ ที่ดับเพลิงอยู่ข้างล่าง
ลงมาเนี่ยเคว้งมา
มันส่งไม่ได้
เคว้งมาเคว้งมา
เคลี้ยงไม่ได้
หนองน้ำเน่า ชีวิตในหนองน้ำเน่า ใครมันทำได้พันกว่าบ้างวะ
เออ อย่างน้อยก็ได้สามดาวอ่ะ
อันนี้คือเขาก็จะเป็นธีมทุกคนคือทุกด่าน่จะทำอาหารหมดแหละแต่ขึ้นอยู่กับว่าทำเมนูอะไร
ใช เออ
เออแล้วก็แบบ
มีธีมลอยฟ้าธีมอวกาศอ่าแล้วก็ธีมแบบในน้ำแบบเมื่อกี้
อืม
เออก็มีน้ำใสแบบแล้วก็มีน้ำเน่าแบบเมื่อกี้ด้วยนะ
เน่า
<laughs> เนี่ยแล้ว
ไหนน้ำเน่าเป็นสีเขียวใช่ไหม
ใช่น้ำเน่าเป็นสีเขียวเนี่ยดูดิ
อืมพอพอไปโดนตรงเอ่อด่านที่เป็นน้ำรถมันจะกลายเป็น
เป็นเรือ
เรือ
เออ เออเวลาชนของก็จะยุกยิกยุกยิกด้วย
<laughs>
มันมีด่านที่เป็นนี่ด้วยเป็นอาคาร บ้านช่องนี่ด่านนี้ก็จะเป็นแบบเวทมนต์
ไม่เอาไม่ชอบอันนี้อ่ะ อันนี้อะไรนะ
นี่เป็นแบบเออเหมืองอ่ะ เอาไปเล่นด่านหกดีกว่าหกขีดสาม
อ่ะ อันนี้มัน
จะออกแนวเป็นอวกาศหน่อย
มันจะยากขึ้นเรื่อย
ใช่ นี่
ๆแต่คือเราจะต้องแบบเป็นคนที่แบบเนี่ยพอมันมีไอ้พวกแบบเลื่อนๆอย่างเงี้ยอุ้ยอุ้ยเราเอ้าแล้วยังไม่ทำอะไร
เออเดี๋ยวนะ แป้งแป้งอ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องกดนี้มา
ทำอะไรทำอะไรอ่ะไม่ทำอะไรเนี่ยเฮ้ย
กดกดปุ่มมันจะ กดปุ่มมันจะมาตรงกลาง นี่ แล้วเราค่อยเอาของได้
ได้พระเจ้ากดปุ่มอะไรวะปุ่มไหนวะ
ปุ่ม ปุ่มสีน้ำเงินนี่ไง ข้างล่างอ่ะ
อ๋ออ๋อไม่รู้เรื่องอ่ะ
<laughs>
แล้วไข่ไปทำอะไรอ่ะ
ไข่เอามานี่
อ๋อ
นี่นี่ใส่ไป
ไข่ใหญ่จังวะ
<laughs>
ไข่อะไรเนี่ยทำไมใหญ่จังอะ
เออ น้ำผึ้งอ่ะ น้ำผึ้งกดด้วย กดเอาน้ำผึ้งมา โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอะไรวะแล้วน้ำผึ้งจะมาได้ไงอ๋อ
นี่ไง เราต้องกดก่อน แล้วมันน้ำผึ้งมันถึงจะมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไหม้แล้ว
มาใครมาใครมาใครมา
เอาไข่มาแป้งมาด้วย
ไข่นี่โยนได้ไหมนี่
ไข่โยนได้ ไข่ไม่แตก
อุ้ยอุ้ย
ไข่เทพ
ใส่แป้งโอเค
อ่าเอาไปปั่นต่อ ปั่นต่อ เอ่อ โอเค อันแรกได้แล้วไปเสิร์ฟ เอ้ย ไม่ใช่ ไปอบ ไปอบ ไปอบ
ทุกคนต้องดูแบบดูให้ทันนะเพราะงงมากเลย
ใช่ <laughs> เออ เดี๋ยว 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 จานยังไม่พร้อม
เมื่อกี้เราทำขนมเค้กไปแล้วปะ
ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่อะไร
เอาอะไรอีกอะน้ำผึ้ง
เอ๊ะ ทำไมนี้มันไม่เริ่มอ่ะ มันยังไม่เสร็จเหรอ
ใครไม่เสร็จ
เนี่ย
อะไรไม่รู้เรื่อง
ปั่นไม่เสร็จ โอ้โห
จับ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 น้ำผึ้งเสร็จแล้วจ้าน้ำผึ้งเสร็จแล้วจ้า
นี่นี่อันนี้เสร็จแล้ว อันนี้เสร็จแล้ว
น้ำผึ้งไข่ช็อกโกแลตแป้ง
จานจาน จาน
แป้งช็อกโกแลตอยู่ไหนช็อกโกแลตช็อกโกแลต
เอ้า อันนี้ยังไม่เสร็จอีกเหรอ
อ้าว
ทำไมไม่เสร็จอีกอะ
อ้าวทำไมอ่ะปั่นยังอ่ะ
ปั่นแล้วเนี่ย
เอ้า
อ๋อไม่ใช่อันนี้ต้องไปทอด
มัน มันต้องขึ้น อ้าวที่ไปอบอยู่นั่นอ่ะเอาเราจะรู้ได้ไงว่าอบหรือทอดอ่ะ
เออ นี่มันต้องดูที่ไอออเดอร์
อ๋อล้างจานก่อนไหนที่ล้างจานอยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่
<laughs>
เสร็จแล้วเสร็จแล้วจานอยู่ไหนอะจานอะไม่ต้องใส่จานหรอ
เอาเสิร์ฟเสิร์ฟ จานต้องใส่ดิ จานเมื่อกี้ไปล้างแล้วไม่หรอ
อ๋อยังไม่ได้ล้างเอาแค่ไปวางเฉยๆ
<laughs>
<laughs> แล้วจานมีอยู่แค่สองใบเนี่ยนะโอ้โหร้านอาหารออกใหญ่โตอะไรของเขานี่อะไรอะไรไม่
เออเดี๋ยวนะ โอ้ย
ยากอันนี้ต้องมีสี่คนอ่ะถึงจะถึงจะถึงจะแบบ
<laughs> โอ้ยโอ้ย
ได้อ่ะ
เอ่ออันนี้ อันนี้เอาไปทำอะไรไปทอด
เดี๋ยวนะน้ำผึ้งน้ำผึ้ง
อ๋อช็อกโกแลตมา
ปิดปุ่มก่อนปิดปุ่มมาเลยน้ำผึ้งมาเลยอ้าวขโมยได้วะ
อ่าพึ่ง <laughs>
ไข่เดี๋ยวนะไข่กับแป้งเอาเอานี่ได้แล้วนี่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 
ไข่มาไข่ไข่เอ้า
ไข่ใส่ไหนใส่ไหนใส่นี่เหรอ
ไข่ใส่สาขวาเออ
เออเออแล้วก็เอาไข่อีกไหมเอาไข่อีกไหม
อันนี้เสิร์ฟเอ่อล้างจานล้างจาน
โอ้ล้างจานให้ล้างจานให้
โอเคอันนี้เอาไปอบ อันนี้เอาไปอบแล้วมีไข่กับแป้งไข่กับแป้งต้องไป เอ่อไปทอด
โอ้ยโคตรงงเลยเว้ย
<laughs>
ล้างจานอย่างเดียวแล้วกัน
เดี๋ยว
เป็นงานที่เราถนัดที่สุด นี่เสร็จยังนี่เสร็จยังนี่
เสร็จแล้วเสิร์ฟเลยเสิร์ฟเลย
ล้างจานเอาไว้ไหนดีเนี่ย
อันนี้เอามาทอด
โอ้ ย ทอดเสร็จยัง
ยังไม่ทอดเลยทอดมา
เอาเอาแล้วทำไมไม่เอาเข้าเตาอ่ะ
เอ่อเอาอะไรอีกเอาไข่กับแป้งอีกไข่มาเยอะๆเลยแป้งมาเยอะๆ
โอเคโอเคเดี๋ยวหยิบไข่ให้นะ โอ้ยเวลาจะหมดแล้วอ่ะไม่น่าจะทันอ่ะ
<laughs>
ไข่
โอ้ยได้คะแนนเยอะอยู่
น้ำผึ้งน้ำผึ้ง
น้ำผึ้งอะไรน้ำผึ้งไม่ต้องแล้ว
ได้ได้นี่
ไม่ทันแล้ว
โยนกระทะทิ้งยังไงวะ
เดี๋ยว เสิร์ฟเสิร์ฟ
โยนไปดิ คือแบบถ้าพี่ไม่บังอ่ะเขาไปเสิร์ฟทันแล้วนะ
โอ้
ก็มันหาวิธีวางกระทะอยู่อ่ะโอ้ยเหนื่อย อุ้ยมันยากเหมือนกันนะคือเหมือนแบบเราต้อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ต้องรอจังหวะที่ถูกต้องด้วย
เออแล้วก็แบบสลับสมองเว้ย
เออ
แล้วเหมือนแบบคนที่แบบทำงานหลายๆอย่างพร้อมกันอ่ะ
ใช่
แบบ multitasking
<laughs> แล้วมันต้องช่วยกันด้วยมัน เมื่อกี้
จะมาทะเลาะกันไม่ได้นะคะมันก็จะเป็นแบบเมื่อกี้แหละค่ะ
<laughs> เออ ใช่มันก็จะวิ่งชนกัน <laughs> โอเคถ้างั้นเดี๋ยววันนี้เราเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง BSide Gamer แล้วก็
ไม่ไม่ มีช่องเลยเหรอ
ช่อง
ช่องตาตีสตอรี่
อ่า แล้ววันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม ใครชอบก็ช่วยกันคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์นะครับ แล้วถ้าใคร อยากรู้ว่าใช้จอยยังไง ใช้จอยไม่เป็นอะไรเงี้ย เดี๋ยว มีคอมเมนต์มาเยอะๆ เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปสอนกันนะครับผม
กดให้ตายหมดนี่ตายหมด ใครที่อยากดูเกมนี้ต่อนะ ก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปได้เลย
อ่า
เออ
มีคนอยากดูไหม
ไม่รู้ <laughs> แต่อยากเล่นนะ
<laughs> โอเค
นี่
สำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ